ร่วมเงินแสนครับผม <laughs> สามซ่าสามซ่า <laughs> อารมณ์ดีครับจ่าทำงาน มาดูครับกับคันนาใหญ่ๆเนาะ โอ้ สู้เขาสู้เขา แรงจัดครับ แต่ว่าทอบ่ค่อยดังวะ ต้องไปทอไหม นะครับก็กราบสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านครับผม เอ้าวันนี้มาดู ลูกผสมนะครับวันนี้ โอ้จ่าแดงครับอยู่กับจ่าแดง แดงดูใบครับผมอันนี้ ไม่รู้ว่าผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วครับ อยู่กับผมนะครับช่อง YouTube ในที่ดูดันทุ่มไทย Channel นะครับผม เป็นช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรต่างๆนะครับเนาะ เอามาดู อัปเดตนะครับ L5008 นี่ ยังดูใบนะครับโอ้ขยันทำงานนะครับผม <laughs> ช่วงนี้ แต่นั้นก็จะเป็น ทำงานคู่กับสายเขียวเนาะ โอ้ เดี๋ยว5008นะครับ สังเกตดูท่อเขานะครับ ตอนนี้เป็นไทเทแล้วนะครับผม รถผู้เบาเนี่ยครับ <laughs> โอ้มีแต่ด่วนเลยครับเนี่ย ครับแต่อยู่บนหลังคาครับ ฮะวันนี้ไล่ดินนะครับ ไล่ดินเบิกหน้าครับผม หมู่วัดนาสิเฟะเบิกข้อนี้แล้วครับนี่ ไล่ดินกันหน้าครับ เบิกหน้าเรียกเหตุให้มันวะนี่ มารอบหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ทีมงานกินเขาพอดีครับรอบหนึ่ง5008 SP ครับตัวนี้ สมัยล่าสุดเนาะ โอ้ไม้เยอะครับไม้เยอะ กกกุงครับผม ต้นกุง โอ้ ลงไปแล้วครับหนึ่งคัน พี่เขียว อีเขียวน้อยร้อยล้านครับ <laughs> เขียวน้อยทำเงิน อันนี้ อีส้มเงินแสนครับผม <laughs> สามซ่าสามซ่า <laughs> อารมณ์ดีครับจ่าทำงาน อารมณ์ดีครับ ไม่มีซีเรียส นะมาดูครับกับคันนาใหญ่ๆเนาะ โอ้ สู่เขาสู่เขา สู่เขาสู่เขา <laughs> ลงหางครับ ดินแกน ดินเหนียวนี่ แต่ว่าผมว่าน้ำหนักมันดีนะครับฐานตัวนี้เนี่ย ใบ24ครับพูดผิด <laughs> ผมนึกว่าใบ22เนาะ มาได้แถนเป็นใบ24ครับ นะมาดูทางหน้าครับ โอ้ <laughs> แรงจัดครับ แต่ว่าทอบ่ค่อยดังวะ ต้องไปทอไหม ทอบ่ได้ครับทอบ่ได้ เฮ็ดทอไหมได้เฮ็ดทอไหม มันบ่ดังบ่ดัง <laughs> ยังดูไป ครับ เหรอ นี่มาเบิ่งรถจ้า เป็นหยัง รถไถ เดี๋ยวก็เมื่อน่ะเป็นหยัง บัว เดี๋ยวจะเข้าก่อนตายอย่างนี้ก่อนนี่ เป็นเรียนงานอยู่นี่เลย อ๋อ ดูการดันโหดๆนะครับ กับคันนาใหญ่ๆ <laughs> ลงหางอีกสักรอบครับ โอ้ เขาดีอยู่ครับผันยอมรับว่ามันหนักอยู่ครับ ยกน้ำหนักสูงสุดที่ไปกันยก 1,300 กิโลนะครับเนี่ย เดี๋ยว50 50 18 SP ครับผม สเปคก็ไปฟังในคลิปก่อนเนาะ ผมเล่าไว้อยู่ครับ สเปครถคันนี้รุ่นนี้แล้วครับ L50 เป็นสเปคที่มาจาก โรงงานตั้งค่ามานะครับ สเปคเดิมๆบล็อก standard เนาะ standard แบบเดิมๆครับผม งานแบบนี้มันต้อง ถอดสกีครับงานเจาะเข้าต้องถอดสกีครับ เขาดีแบบสะใจครับผม แต่ว่าตัวนี้มันกับเขาดีครับเนี่ยใบมีดใหม่ โอ้ ดูเขาดูเขา ว้า คนครับเพราะว่ามันลิงเลย โอ้มีห่างใหม่ครับผม โอ้แรงแรงครับ ใบมีดมันคมดีอยู่ ต่อท่าครับ จ่าแดงต้องไปหามิสลินมาใส่ครับนี่ โอ้ จัดคำใหญ่ๆเลยนะครับ อันท่อรถเพิ่นนี่เพิ่นว่า สั่งมาแต่บ่ได้ออกรถอยู่ครับ <laughs> สั่งแบบบ่บอกไป ก็เทื่อนเมียจมขนาดว่าซั่น อย่าเสียชื่อทีมงานเมียบ่หยันนะครับ <laughs> ใช่ยัง บ่ได้ออกรถอยู่สั่งท่อมาแล้วครับ ใจมันรักครับ ใจมันรัก แหม แรงจัดครับ อันนี้ต้องไปเสริมเวท ถ่วงล้อเนาะให้มันหนักขึ้นมาอีก โอ้โหโอ้โห โอ้โห สุดจัดครับผมโอ้ ทีเดียนนี่ ก่อนท้อองค์เลยครับดิ โอ้โหโอ้โห แจ๋ว แจ๋ว5008นะครับส่วนด้านนั้นก็จะเป็น3036ครับผม36แรง โอ้โห สุดจัดครับผม ใหญ่เสียซื้อทีมงานเมียโมยันครับ อันนี้ มาประชันกับสายเขียวครับ <laughs> แหมโคตรแรงเลยครับเนี่ยโอ้โห ดินนี่เป็นดินเหนียวนะครับเนี่ย ดินเหนียว อ้าว โอเคครับผม คลิปนี้ก็11นาทีแล้วครับ35วินาที เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเนาะ โอ้ แรงจัดครับโคตรแรงเลย แรงนะเอ้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ